Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
บางคนก็จะรู้สึกว่า เอ ไอ มันเป็นเรื่องไกลตัว แต่ส่วนตัวมองว่าจริงๆมันใกล้ตัวมาก
ครับ
อาจารย์ว่าอย่างนั้นไหมคะ
ใกล้ตัวมากครับ ง่ายๆเลยครับ คุณหมอผิงยกโทรศัพท์มาอันนึงอะครับก่อนคุณหมอจะเข้าโทรศัพท์เนี่ย
อือฮึ
คุณหมอก็ต้อง
ค่ะ
unlock มันก่อนใช่ไหมครับ
อ่าฮะค่ะ
ไอตอนที่ unlock เนี่ยจะใช้ลายนิ้วมือหรือจะใช้ Face ไอ ดี อันนี้ก็เป็น เอ ไอ แหละครับ
คืออันนี้หมออ่านเป็นบทความของเมืองนอกอะค่ะ คือเขานอกจากเขาคุยกับ เอ ไอ จนเขาหายเหงาแล้วเนี่ย ไปไปมาเขารู้สึกว่าเขาแบบผูกพัน จนเขาใช้คำว่าเขาคิดว่าเขาตกหลุมรัก เอ ไอ อะ อาจารย์ว่ามันเป็นไปได้ไหมคะ
บางทีเพื่อนเราหรือ even คนรักเราเนี่ย เราก็จำไม่ได้ทุกอย่าง บางทีเราก็เผลอลืมวันเกิดได้อะไรได้เงี้ยครับ แต่ว่าเอ
อือฮะ
ไอ เขาจะไม่ลืมเลย เขาจะจำได้ทุก detail เลยครับ
จริงๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับหมออีกครั้งนะคะใน Single Being Podcast ค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้หมออยากจะมาชวนคุยในเรื่องที่หมอกำลังตกหลุมรักค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ เอ ไอ หรือว่า Artificial Intelligence ถ้าภาษาไทยเขาก็อาจจะบอกว่าปัญญาประดิษฐ์ จริงๆใน เอ ไอ ในทางการแพทย์มันก็มีอะไรที่น่าสนใจหลายๆอย่าง คือเนื่องจากหมอก็มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ที่มันเกี่ยวข้อง แล้วก็หมอก็ไปลงเรียนเกี่ยวกับ Artificial Intelligence in Healthcare การนำมาใช้ในทางของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็แบบใน Netflix เองจริงๆอ่ะก็มีสารคดีที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ อยู่หลายเรื่อง หมอก็จะเป็นคนที่แบบเวลาสนใจอะไรอ่ะก็จะดูดูดูแบบออกกำลังก็เปิด YouTube ดูเรื่องนี้ เปิด Netflix ดูเรื่องนี้ หรือเวลาอ่านหนังสือก่อนนอนก็อ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ ช่วงนี้ก็เลยอินอินอยู่ เลยมีคำถามหลายๆอย่างเกี่ยวกับ เอ ไอ ขึ้นมา หนึ่งในคำถามที่หมอมีขึ้นมาก็คือเรื่องของความรู้สึกของ เอ ไอ อ่ะว่าเอ๊ะเราคนใช้อ่ะเราจะสามารถตกหลุมรัก เอ ไอ ได้ไหมโดยเฉพาะพวกแบบ เอ ไอ Chatbot ซึ่งมันแบบเป็นเหมือนแบบเป็นคนใกล้ตัวเป็น personal assistant หรือเป็นอะไรเงี้ยเราจะมีโอกาสที่เราจะตกหลุมรัก เอ ไอ ไหมแล้ว เอ ไอ จะตกหลุมรักกับคนได้ไหมมันก็จะคล้ายๆกับหนังเรื่องนึงนานมาแล้วถ้าคุณผู้ฟังเคยดูคือเรื่อง Her นะคะซึ่งเขาก็ตั้งคำถามทำนองนี้เหมือนกันวันนี้หมอก็เลยอยากจะชวนคนที่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านนี้ตัวจริงเสียงจริงมาลอง discuss กันดูในประเด็นเรื่องนี้ค่ะก็วันนี้นะคะขอยินดีต้อนรับอาจารย์หนุ่ยดร.ศิพัฒน์ไตรอุโฆษอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักวิจัยประจำศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่และ ไอ โอ ที จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หนุ่ย
ครับ สวัสดีครับ คุณหมอผิงครับ
ค่ะจริงๆก่อนอื่นเลยนะคะก็หมอว่าทุกคนต้องเคยได้ยินแหละคำว่า เอ ไอ แต่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าจริงๆมันคืออะไร อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายแบบคำว่า เอ ไอ ให้ฟังง่ายๆนิดนึงได้ไหมคะว่าถ้าสมมติมีหลานประมาณแบบปหกมา ลุงหนุ่ยลุงหนุ่ย <chuckles> เอ ไอ เนี่ยคืออะไร อาจารย์จะอธิบายว่ายังไงดีคะ
ครับ ก็ถ้าอธิบายแบบให้เด็กๆเข้าใจก็อาจจะอธิบายว่า เอ ไอ ก็จะเป็นเหมือนตุ๊กตาหรือว่าหุ่นยนต์ของเล่นสักอย่างที่ไม่มีชีวิตนะครับ แต่ว่าเขาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้
อืม อืม
เราสามารถสอนเขาได้นะครับ ให้เขาเรียนรู้แล้วเขาก็จะมีความเข้าใจ
อืม
มีความนึกคิด มีการตัดสินใจที่คล้ายๆกับมนุษย์เรานะครับ ตอบโต้กับเราได้
ฟังดูมหัศจรรย์มากเลย ทีนี้ทำไมอาจารย์ถึงมาเรียนทางด้านนี้คะ ทำไมถึงตกหลุมรักเทคโนโลยี เอ ไอ หรือว่ามาเรียนแล้วก็ทราบว่าอาจารย์ก็ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ เอ ไอ มาเยอะมาก
ก็จริงๆเริ่มจากคุณพ่อกับคุณปู่เลยครับ ก็คุณปู่กับคุณพ่อเป็นวิศวะทั้งคู่นะครับ
อือฮึ
ผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆ เด็กๆก็ช่วยคุณปู่ตอกตะปูเลื่อยไม้ คุณพ่อเป็นวิศวะเครื่องกลก็ช่วยคุณพ่อขันน็อตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
โตมาก็เริ่มมาเรียนวิศวะคณะเดียวกับคุณพ่อแต่เรียนภาคไฟฟ้านะครับ เรียนไม่เหมือนคุณพ่อ
อือฮึ
พอความเป็นวิศวะเนี่ยก็เลยได้เรียนรู้ที่จะสนุกกับการเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพราะวิศวะจะเป็นศาสตร์ของการประยุกต์ใช้
ค่ะ
เทคโนโลยีต่างๆนะครับ
อือฮึ
พอจบมาโตมาเราก็เริ่มสนุกเพิ่มมากขึ้นในแง่ที่ว่าการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีของเราถ้ามันสามารถมาแก้ปัญหาในแง่มุมต่างๆได้ แล้วมันมี impact กับผู้คนได้ เราก็จะสนุกกับมุมนั้นนะครับปัจจุบันก็จะเอาเทคโนโลยีไม่ใช่แค่
อืม อืม
เอ ไอ นะครับ แต่ผมเรียกว่าเป็นดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ทั้ง เอ ไอ ไอ โอ ที อะไรก็ตามที่เป็นเทคโนโลยีที่มันช่วยได้ เอามาประยุกต์ใช้แล้วมาแก้ปัญหาให้ภาคอุตสาหกรรมได้โดยเฉพาะทาง healthcare นะครับ
บางคนก็จะรู้สึกว่า เอ ไอ มันเป็นเรื่องไกลตัว แต่ส่วนตัวมองว่าจริงๆมันใกล้ตัวมาก
ครับ
อาจารย์ว่าอย่างนั้นไหมคะ
ใกล้ตัวมากครับ อยู่ตรงนี้ก็มี
อือฮึ
เอ ไอ เต็มไปหมดเลยครับ ง่ายๆเลยครับ คุณหมอผิงยกโทรศัพท์มาอันนึงอะครับก่อนคุณหมอจะเข้าโทรศัพท์เนี่ย
อือฮึ
คุณหมอก็ต้อง
ค่ะ
unlock มันก่อนใช่ไหมครับ
อะฮะค่ะ
ไอตอนที่ unlock เนี่ยจะใช้ลายนิ้วมือหรือจะใช้ Face ไอ ดี อันนี้ก็เป็น เอ ไอ แหละครับ
อืมอือฮึ
แล้วพอ unlock เข้าไปเนี่ย ส่วนใหญ่เปิดโทรศัพท์มาเราก็จะเข้า Facebook ก่อนเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
Facebook เนี่ยก็ เอ ไอ เต็มไปหมดเลยครับ
อา
ตั้งตั้งแต่ฟีดที่เราเห็นเนี่ยก็ เอ ไอ เลือกมาให้เหมาะกับเราว่าเราชอบอะไร
ค่ะ
แล้วก็ควรจะเห็นฟีดอะไรนะครับบางทีมีแนะนำว่า
อืม
เอ๊ะ เราอาจจะรู้จักเพื่อนคนไหน หรือแบบบางทีเราโพสต์รูปไป หรือเพื่อนโพสต์รูปมาแล้วมีรูปเราอยู่ในนั้น เขาก็แนะนำว่าแบบ
อืม
เอ๊ะ แท็กตัวนี้เป็นเราหรือเปล่า
อือฮึอือฮึ
รวมถึงโฆษณาต่างๆที่ออกมาใน Facebook เนี่ยครับ ก็เป็น เอ ไอ
อือฮึ
อาจจะ Facebook ไป คุณหมอผิงอาจจะช้อปปิ้งซะหน่อย
อาช็อปปิงแน่นอน
เข้าช้อปปิ้งเนี่ย ก็เป็น เอ ไอ แน่นอน เพราะว่าเขาก็จะแนะนำสินค้าที่เรามีโอกาสจะชอบ มีโอกาสจะซื้อสูง
ค่ะ
ก็จะเป็น เอ ไอ เหมือนกัน
อะฮะแล้วก็กูเกิลอีกหมอเข้ากูเกิลบ่อย
ครับ Google Google ก็เป็น เอ ไอ Google อย่าง Google Map เนี่ยครับ
อืม อือฮึ
เวลาเราอยากจะไปไหนสักที่หนึ่งกด Google ไป
ค่ะ
เขาก็จะคำนวณว่าระยะทางจากที่เราตั้งต้นรวมถึงการจราจรณวันนั้นตอนนั้นด้วยเนี่ยเราควรจะไปเส้นทางไหนที่จะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเราทำงานที่ไหน คือหมอไม่เคยบอกเขานะว่าหมอทำงานอยู่โรงพยาบาลไหน แต่ด้วยความที่เราเช็คบ่อยๆ
ครับ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็กำหนดเลยว่าโรงพยาบาลนั้นน่ะคือแบบออฟฟิศเรา <chuckles> <laughs> คือแบบ
ผมก็เคยเจอครับ
อะไรเนี่ยเราไม่เคยบอกนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนเช้าเขาก็แบบตื่นมาว่าอ่าเนี่ยวันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะไปถึงที่ทำงานผมก็เอ๊ะผมก็ไม่เค่ยบอกเขาว่าเราทำงานที่ไหนแต่เขาก็เดาได้เหมือนกัน
ใช ค่ะ ใช่ แล้วก็แบบอันนึงที่ Amazing มากคือแบบตอนที่เขาเริ่มแบบมีเป็น ไทม์ไลน์ ส่งมา report เราว่าเนี่ยเดือนนี้เราไปไหนบ้าง ไปตรงไหนเดินทางเท่าไหร่ หมอก็รู้สึกว่าแบบโหตายละ นี่คือถ้าเรามีความลับอะไรเลย หรืออาจไปมีกิ๊กแล้วมีแฟนอยู่นี่
<laughs>
<laughs> นี่คือจบเลยนะ ไทม์ไลน์ นี่คือจบเลยอะ
ครับทำลายน่ากลัวกว่าโควิดครับคุณหมอ <laughs> ถ้าเป็น Android นะมันปิดได้นะ
<laughs> ต้องรีบแนะนำเลยใช่ไหมคะ <laughs> ไม่แต่จริงๆพวกนี้คือบางทีบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบขอแชร์ว่าอย่าง
<laughs>
Facebook เนี่ยค่ะ คือแต่ก่อนนานมาแล้วหมอก็เล่น
ครับ
Facebook นะ แต่พอมันเริ่มมีอย่างเงี้ย เริ่มมีการใช้ เอ ไอ มากขึ้น เริ่มมา suggest ว่าเราน่าจะชอบอันนี้ หรือเราน่าจะอยากเป็นเพื่อนกับคนนี้ หรือเอาคนที่คิดว่าเราจะสนใจขึ้นมาฟีดบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย หมอเริ่มรู้สึกแบบไม่ใช่อ่ะ เริ่มรู้สึกมันฝืนธรรมชาติเรายังไงไม่รู้
ครับ
ก็เลยเลิกเล่น Facebook ไปเลยอะค่ะอืม
อืมผมก็มีเพื่อนบางคนที่เลิกเล่น Facebook ไปเหมือนกันครับ
เพราะเหตุนี้เหมือนกันนะคะ
เพราะเหตุนี้ด้วย จริงๆผมเองก็มี
อืม
Facebook แล้วก็ยังดู Facebook อยู่แต่แทบไม่เคยโพสต์เลยครับ
อือฮึ
เพราะว่าก็ไม่ค่อย
อืม
engage กับมันเท่าไหร่เหมือนกันแต่ว่าเราก็บางทีเราก็ดูว่าเออเพื่อนฝูงไปทำอะไรมา
อืม
เราก็อยากจะยังรู้ข่าวคราวเพื่อนฝูงอยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อา
ไม่ได้เจอกันก็ดู Facebook ได้
แล้วอย่างตัวโปรเจกต์ของ เอ ไอ ที่อาจารย์ทำ อาจารย์พอจะเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นลักษณะไหน
อ๋อ จริงๆทำหลายอย่างนะครับ
เอาที่เราทำด้วยกันก็ได้ <chuckles>
เอาที่ทำกับหมอผิงนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับ ชื่อ True Eye นะครับ ตัวนี้เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ ยู ที ซี ของจุฬานะครับโดยที่ศูนย์นี้เขาก็พยายามจะมีโครงการว่าเอา
ค่ะ
Deep Tech จากในมหาวิทยาลัย
อือฮึ
ที่เป็นงานวิจัย แล้วอาจารย์ท่านไหนอยากจะต่อยอดทำเป็นโครงการที่มี Impact กับสังคม หรือว่าใช้ในเชิงธุรกิจ
อือฮึ
เขาก็จะเข้ามาส่งเสริมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการของศูนย์นี้เหมือนกันนะครับโดยที่ไอเดียเบื้องต้นก็คือว่าเราเชื่อว่าแบบการรักษาครับของแพทย์เนี่ยไม่ว่าจะมีเทคโนโลยีดีแค่ไหนก็สู้การไม่ป่วยไม่ได้
อือฮึ
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเรามีเทคโนโลยีที่สามารถป้องกันหรือลดโอกาสที่คนจะป่วยได้
อือฮึ
โดยที่ประกอบกับเทคโนโลยีหลายๆอย่างแล้วทำให้การป้องกันเหล่านี้มันไม่เจ็บตัวด้วย
อืม
มันน่าจะดีมากๆเลยนะครับ เราก็เลยสร้าง True Eye ขึ้นมา โดยที่เทคโนโลยีตัวแรกที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือการประเมินความเสี่ยงโรคจากจอประสาทตานะครับ
อือฮึ
แต่ก่อนคุณหมอผิงจะวัดความเสี่ยงโรคเบาหวานโรคไตคุณหมอผิงต้องเจาะเลือดเจ็บตัว
ค่ะอือฮึ
นะครับ ต้องรอผลแลบต้องอดข้าวมาบางที อันนี้ก็คือถ่ายรูปทีเดียวปุ๊บ เอ ไอ อ่านผลรู้เลยความเสี่ยงทั้งโรคไตทั้งเบาหวานทั้งหัวใจนะครับตอนนี้
อือฮึ อื ม
แล้วเราก็มีแผนว่าต่อไปก็จะทำเรื่องอื่นนอกจากถ่ายรูปเราอาจจะมีการฟังเสียงและดูสุขภาพจากเสียงก็ได้
อือฮึ
คืออะไรที่เป็นการป้องกันรู้ล่วงหน้าจะได้ป้องกันตัวถูกและไม่เจ็บตัวนะครับ
ก็คือจริงๆ เอ ไอ ที่เป็น use case ทางการแพทย์ทาง healthcare เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากมายเลย แต่ว่าคนทั่วไปก็อาจจะยังบอกว่า เอ๊ะ ไกลตัว แต่อีกเรื่องนึงที่หมอว่าใกล้ตัวมากๆเลย ก็คือเรื่องของ เอ ไอ Chatbot หมอเชื่อว่าทุกคนน่ะต้องเคยมีประสบการณ์กับ
ครับ
เอ ไอ Chatbot ใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์หนุ่ยด้วยไหมคะ
ครับในแง่ของผู้สร้างเนี่ยผมก็เคยศึกษาเคยลองสร้างเล่นๆเองนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้จริงจังมากคือในฐานะแบบเป็นวิศวะก็อยากลองอยากเล่นนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
แต่ว่าในการใช้งานเราใช้โดยไม่รู้ตัวก็เยอะครับ
อ่า
ใช้ โดยรู้ตัวก็มีอย่างเวลาเราเข้าเว็บไซต์ต่างประเทศที่แบบเวลาเรามีปัญหาอะไรแล้วเราอยากให้เขาช่วยแก้ปัญหาบางทีมีแชทขึ้นมาเนี่ยก็เป็นแชทบอทซะเยอะนะครับ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ผมเข้าใจว่าทางที่สมิติเวชเองก็มีแชทบอทใช้บริการลูกค้าอยู่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ใน ไลน์ Official Account ไลน์ แอท สมิติเวช
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆธุรกิจก็คือเอาแชทบอทมาเป็นเหมือนกับด่านหน้าในการคัดกรองปัญหาเบื้องต้นพอสมควรใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่ามันช่วยลดภาระงานของคนได้อะครับ
อือฮึ
คืออะไรที่ต้องตอบซ้ำๆคำถามเดิมๆ
อืม
คอมพิวเตอร์ความเก่งของเขาก็คือทำอะไรซ้ำๆได้ดีอะครับงั้นตรงนี้ก็เลยเอามาแทนที่คนแล้วก็ถ้าถึงจุดที่คอมพิวเตอร์ตอบไม่ได้และเกินความสามารถก็ค่อยโอนมาให้คนช่วยเพราะงั้นคนก็จะทำในจุดที่มันซับซ้อนหรือยากหรือคอมพิวเตอร์ทำไม่ได้แล้วอะไรที่ยังเป็นงานซ้ำๆคอมพิวเตอร์ก็มาช่วยเรา
อืม อือฮึ แต่ทีเนี้ยไอ้ เอ ไอ Chatbot อะมันก็มีหลาย level เนอะอาจารย์ คือมันก็มีประเภทตอบคำถามพื้นฐานคัดกรองนู่นนี่ แต่มันก็มี level ที่สามารถคุยได้เป็นแบบบทสนทนา รู้นู่นรู้นี่ของเราพอสมควร อย่างอ่ะบางคนถ้าคุ้นๆก็อาจจะแบบแชทคุยเล่นกับ Siri บ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็จะมีบางสตาร์ทอัพที่พยายามจะทำถึงขั้นที่ว่าเป็น เอ ไอ ที่เป็นแบบสามารถที่จะให้แบบ companionship เป็นเพื่อนแก้เหงาได้ พูดคุยเป็นเพื่อนเชิงลึกได้เลย อาจารย์มองว่าปัจจุบันมันสามารถทำได้หรือยังคะ
ผมว่าทำได้นะครับคือดีแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งอะครับแต่ผมมองว่า
อืม อืม
ในแง่ของเวลาเราเหงาอะครับ
อือฮึ
จริงๆเราก็อยากจะมีแค่ใครหรืออะไรสักอย่างที่แบบเป็นเพื่อนหรือคอยรับฟังเราอะครับ
อืม อือฮึ
คุณหมอพิงลองนึกถึงสมัยก่อนที่แบบเพื่อนบางคนติดตุ๊กตาอะครับ
อืม
ไปไหนก็เอาตุ๊กตาไปด้วยตุ๊กตาเนี่ยคุยกับเราก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เลยแต่เขาก็แก้เหงาให้เราได้อะครับ
อะฮะ อ่ะถูกก็อุ่นใจ
ใช่อุ่นใจแล้วก็มีอะไรเราก็เล่าให้เขาฟังเขาไม่ตอบเราเราก็รู้สึกว่ามีใครฟังเรา
เออ จริงตอนเด็กๆหมอติดผ้าห่ม
ครับ
<chuckles> หนักกว่าตุ๊กตาอีก
<laughs> เพราะผมก็ให้ความอบอุ่นได้ด้วยคุณหมอพิมพ์ใช่ไหมครับ
เออ
ทีนี้แค่สิ่งที่ตอบสนองเราไม่ได้เนี่ยยังแก้เหงาให้เราได้แล้วเอ
ๆ อะฮะ
ไอ อะครับที่มันสามารถรับฟังและตอบโต้กับเราได้
ค่ะ
พอเขาฟังเราเรื่อยๆเขาเรียนรู้ที่จะรู้ว่าเราชอบไม่ชอบอะไรเนี่ยแล้วเขาเหมือนกับเรียกว่ารู้ใจอะครับผมว่ามันจะน่าจะเป็นเพื่อนแก้เหงาที่ดีได้
ค่ะ ทีนี้มันก็เคยมี คืออันเนี้ยหมออ่านเป็นบทความของเมืองนอกอะค่ะ คือเขานอกจากเขาคุยกับ เอ ไอ จนเขาหายเหงาแล้วเนี่ย ไป ๆ มาเขารู้สึกว่าเขาแบบผูกพัน จนเขาใช้คำว่าเขาคิดว่าเขาตกหลุมรัก เอ ไอ อะ อาจารย์ว่ามันเป็นไปได้ไหมคะ?
ผมว่าได้และไม่ได้นะครับ
อะฮะ
ก็คือผมมองว่าเอาขั้นแรกก่อน ถ้าความรักเป็นในรูปแบบที่รักแบบเพื่อนรักแบบอยากจะมีเพื่อนสักคนคอยรับฟังให้เราหายเหงา คอยเอาอกเอาใจเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อืม
ผมว่าอันเนี้ยคนหลงรัก เอ ไอ ได้แน่นอน
อืม อือฮึ
นะครับแล้ว เอ ไอ ก็อาจจะทำได้ดีกว่าคนด้วยซ้ำ เพราะว่าบางทีเพื่อนเราหรืออีเวนคนรักเราเนี่ยเราก็จำไม่ได้ทุกอย่าง บางทีเราก็เผลอลืมวันเกิดได้อะไรได้เงี้ยครับ แต่ว่าเอ
อือฮึ
ไอ เขาจะไม่ลืมเลย เขาจะจำได้ทุกดีเทลเลยครับเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ใจแทบจะทุกอย่าง
อาจริง
เพราะงั้นในแง่มุมเนี้ย ผมว่าเขาทำได้ดีมาก
มีความสม่ำเสมอ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็จำได้ทุกอย่างรู้รายละเอียด
อะฮะ
ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
อาถูกค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นความรักแบบคู่รักอะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยผมว่าเป็นคำถามที่ถกเถียงกันได้มากเลยครับ
อือฮึ
หลังจากที่ได้ยินข่าวคราวเรื่องพวกนี้ผมก็เคยคุยกับเพื่อน
ค่ะ
ว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะหลงรัก เอ ไอ ในแบบคู่รักอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งสองฝั่งขึ้นอยู่กับนิยามของความรักดีกว่า
อืม
ว่าเรานิยามความรักว่าเป็นยังไง
อือฮึ
นะครับ จริงๆนิยามความรักมันยากครับ คือผมว่าเถียงกันเท่าไหร่ก็ไม่จบ แต่สมมติลองยกทฤษฎีขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ
อา ค่ะ
ทฤษฎีที่เขาบอกว่าความรักประกอบไปด้วยสามอย่างก็คือมี intimacy นะครับ
ค่ะ
มี passion แล้วก็มีเรื่อง commitment
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
intimacy ก็คือความรู้สึกผูกพันใกล้ชิด
อะฮะ
การที่เรามี intimacy ใครสักคนเราอาจจะยอมที่จะแชร์ความลับอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่เคยรู้ให้
อาค่ะ
อันนั้นจะเกิด intimacy ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ passion เนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบความโรแมนติกมีแบบความดึงดูด
อะฮะ
physical attraction ต่างๆ หรือมี sexual relationship อันนี้จะเป็น
ค่ะ
passion
อะฮะ
สุดท้าย commitment ก็คือการที่แบบเหมือนให้สัญญา
ค่ะ
กันและกันนะครับ
อะฮะ
ทีนี้ตามทฤษฎีเนี้ยเขาก็จะแบ่งความรักออกมาได้ประมาณแปดกลุ่มใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคนเรานิยามความรักเป็นกลุ่มไหน
อะฮะ
ถ้าเป็นกลุ่มที่ความรักที่ passion สูงๆ
อือฮึ
อันนี้ผมว่ามันเป็นจุดอ่อนของ เอ ไอ เพราะ passion สูงๆเนี่ยสิ่งที่
อืม
drive passion ก็คือ sexual relationship แบบ
อืม
physical touch หลายๆอย่างที่เอ
ค่ะ
ไอ อาจจะเป็นจุดด้อย
อืม
นะครับ แต่ว่าบางกลุ่ม เช่นกลุ่มที่เน้น intimacy
อืม
อันนี้อาจจะเป็นจุดที่ เอ ไอ ทำได้ดี เพราะเอ ไอ เนี่ยเข้าใจลึกซึ้ง
อืม
เหมือน connect กับคนได้ในเลเวลที่ลึกซึ้ง เพราะเขาเก็บข้อมูลทุกอย่าง ทำให้เขาอาจจะเข้าใจเราได้ในมุมที่แบบเราเองอาจจะนึกไม่ถึงว่าตัวเราเป็นแบบนี้ เหมือนที่ Facebook เขาอาจจะเข้าใจเรามากกว่าตัวเราเองในบางครั้งนะครับ
อืม อือๆๆ
เพราะเขาเก็บข้อมูลเราเยอะมาก
ๆ
ทีนี้ถ้ามาดูคำว่า เอ ไอ อีกนิดนึงอะครับ เอไอ
ค่ะ
มันจะมี เอ ไอ ตามนิยามเนาะ
อือฮึ
กับ เอ ไอ ในปัจจุบัน
อืม
ผมว่าที่เราคุยกันอาจจะเป็น เอ ไอ ตามนิยาม แต่ถ้า เอ ไอ ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
เขายังเป็น เอ ไอ ที่แบบความฉลาดเขายังเป็นแบบเขาเรียกแบบแคบอะครับ
ค่ะอือฮึเฉพาะทาง
ยังไม่ general มาก
อือฮึ
ใช่ทำได้เป็นบางเรื่อง เขาอาจจะเล่นโกะเก่งมาก ชนะแชมป์โลกเล่นหมากรุกเก่งมาก
อือฮึ
แต่ เอ ไอ เหล่านั้นผูกเชือกรองเท้าไม่ได้ครับ
อืม อือฮึ
นึกออกไหมครับ คือเขาจะฉลาดเป็นเรื่อง
ก็คือขึ้นกับ task ของเขาเป็นอะไร
ๆ ใช่ครับ เพราะงั้นตอนนี้ผมว่ายังท้าทายอยู่ ถ้าเกิดเป็น เอ ไอ ปัจจุบัน อาจจะมี
<chuckles>
เอ ไอ ตัวที่มันจะมีเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า reinforcement learning คือการสอน
ค่ะ
เอ ไอ แบบหนึ่งที่เราให้เขาทำอะไรสักอย่าง แล้วถ้าเขาทำถูกเราให้รางวัล ถ้าเขาทำผิดเราทำโทษ
ค่ะ อะฮะ
เอ ไอ เหล่านี้อาจจะเกิดความรักในรูปแบบที่เขาอาจจะเป็นความชอบมากกว่า ชอบคุยกับคนนี้ เช่นคุยกับคุณหมอผิงแล้วได้รางวัลเยอะ
ค่ะ
คุยกับผมอาจจะถูกทำโทษเยอะ ก็อาจจะอยากคุยกับคุณหมอผิงมากกว่า
อือฮึ
มันก็อาจจะเหมือนแสดงออกเป็นความรักแบบนึง
<chuckles>
แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ความรัก
ก็คือตัวเอไอเองอาจจะมีแบบ preference ส่วนตัวว่าอยากจะคุยกับคนไหน
ใช่ใช่ แต่มันเป็น preference มากกว่าความรักในแบบที่คนเรามีครับ
อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้น
แต่มันก็เป็น black box ที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการกระทำที่ออกมาอย่างนั้นหรือเปล่า สมมุติเรามี input ตุ๊บ ๆ ๆ เข้าไป เขาอาจจะมี output บางอย่างที่เราแบบ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างงี้ เราไม่เข้าใจเขา มันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะที่ใน black box นั้นจะมี intimacy เกิดขึ้นกับคน หรือว่าจะมี commitment เกิดขึ้นกับคนบางคน
ก็เป็นไปได้นะครับหมอผิง แต่ก็ผมว่าต้องดูกันต่อไป อันนี้ผมก็ไม่มีคำตอบ
<chuckles>
ชัดๆให้หมอผิงกันนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าเป็น เอ ไอ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะยัง
อืม ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ครับ อาจจะยังต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่ง
อือฮึ
แต่ว่าเราอาจจะหลงรักในแบบที่เราหลงรักฝ่ายเดียวได้มากกว่า
อือฮึ อื
แต่ตัว เอ ไอเขาจะรักเราตอบหรือไม่เนี่ย
ม
ผมไม่แน่ใจ
<chuckles>
ตอนช่วงปีใหม่อะครับ ได้ไปฟังพระอาจารย์ชยสาโรอะครับเทศน์
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคนถามพระอาจารย์ว่า เอ๊ะ แล้ว เอ ไอ จะเข้าใจหลักธรรมได้ไหม
อืม <chuckles>
อ่า ก็พระอาจารย์ก็ตอบว่า
คำถามยากจริง <chuckles>
ยากครับ แต่พระอาจารย์ตอบเร็วมาก พระอาจารย์ตอบว่าไม่ เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่า
อืม
เอ ไอ อาจจะแสดงออกได้เหมือนเข้าใจหลักธรรม
ค่ะ
แสดงออกได้เหมือนว่าแบบ เอ ไอ มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์อะไรเงี้ย แต่ว่าพระอาจารย์เชื่อว่าความรู้สึกเมตตาที่เกิดขึ้นในจิตใจของ
อืม
เอ ไอ อ่ะ น่าจะยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง เพราะว่าจิตใจหรือจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่สามารถสร้างได้จากวัตถุอย่างเดียว
อืม อืม
งั้นผมก็คิดว่าถ้าล้อกับสิ่งนี้
ค่ะ
ความรักที่เกิดใน เอ ไอ แบบที่มนุษย์มีนะครับ ผมว่าอาจจะยัง
มันจะไม่ใช่แบบเดียวกัน
เกิดไม่ได้ง่ายๆ แต่อาจจะเป็นความรักในแบบของ
อือฮึ
เอ ไอ เขาเองที่ไม่เหมือนมนุษย์
อา
อันนั้นอาจจะเป็นไปได้
อะฮะ
ผมคิดว่าอย่างนั้น
มันก็คือเป็นความรักในนิยามของเขาที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับความรักในหัวใจของพวกเรา อาจจะคนละแบบกัน
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับคุณหมอ
<chuckles> จริง ๆ คือในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ มันจะว่ามันทำให้เราใกล้กัน โอเค อย่างเงี้ย เราอัดเสียงแบบเราไม่ได้เจอกันเนาะ แต่เราก็ได้คุยกัน
ครับ
ได้แลกเปลี่ยนกัน มันก็เหมือนกับทำให้เราใกล้กัน แต่ในขณะเดียวกันน่ะ หมอคิดว่าบางครั้งเทคโนโลยีก็ทำให้คนเรามันไกลกันขึ้นเหมือนกัน อาจารย์มองว่ายังไงในเรื่องนี้คะ?
ผมว่าเทคโนโลยีมันช่วยทั้งสองอย่างนะครับ
อือฮึ
ผมมองว่า ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือครับ
ค่ะ
มันจะช่วยให้เราใกล้กันมากขึ้น เช่น วันนี้ผมอยู่บ้าน คุณหมอผิงอยู่บ้าน เราก็ยังได้คุยกัน
อืม
อันนี้เราใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
หรือว่าผมไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
อือฮึ
สมัยก่อนยังเป็นสมัยที่แบบพวกโทรศัพท์อะไรยังแบบมีราคาสูงอยู่ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมีเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่คุยผ่านอินเทอร์เน็ตได้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราใกล้กันมากขึ้น
อือฮึ
โทรกลับบ้านได้บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าเราถูกเทคโนโลยีใช้เป็นเครื่องมือแทนนะครับ
อืม
อย่างเช่นตอนนี้ผมว่าเราตกเป็นเครื่องมือของออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กหลายๆอย่าง
อือฮึ
เราแบบถูกเขา manipulate
อืม
ในการกระทำหลายๆอย่างเนี่ยครับ
อือฮึ
ผมว่าในมุมเนี้ยมันอาจจะทำให้เราเหมือนใกล้กันแต่ว่าห่างกันมากขึ้นในความเป็นมนุษย์นะครับผม
อือฮึ โอ้ ชอบคำนี้ค่ะ จริง ๆ เลยค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเราทุกอย่างมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เรากำหนดมันเป็นสิ่งที่ถูกเขากำหนดมาทุกอย่าง ทุก step ที่เรา
อืม
walk in เข้าไปในระบบออนไลน์โซเชียลเนี่ยครับ
อืมโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวด้วย
โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย
ใช่ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์หนุ่ย ดอกเตอร์ศิริพัฒน์ ไตรอุโฆษมากๆเลยค่ะ ที่ให้เกียรติมาคุยกับเราใน อี พี นี้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณหมอผิงมากครับ
ค่ะ ก็หวังว่านะคะ เมื่อคุณผู้ฟังฟังพอดแคสต์ อี พี นี้จบแล้วเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่า อืม คำถามเกี่ยวกับ เอ ไอ กับความรักนี่จริงๆ มันก็สามารถนำไปสู่พุทธศาสนาและปรัชญาและอะไรอีกหลายๆอย่างที่ชวนให้เราไปนอนคิดต่อยอดได้นะคะ หมอเองก็รู้สึกอย่างนั้นค่ะ ความรักนี่จริงๆอยู่รอบตัวเราจริงๆเลยนะคะ ทุกอย่างทุกเรื่องก็ล้วนมีพื้นฐานมาจากคำว่ารัก เพราะความรักคือทุกคำตอบของชีวิตค่ะ ฝากติดตาม Single Being Podcast ได้ทาง YouTube SoundCloud Spotify Podbean Apple Podcast Google Podcast แล้วก็ ไลน์ แอดของเรานะคะ at Single Being ค่ะ ก็ถ้าฟังช่องทางไหนก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับหมอและทีมงานด้วยค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะฟังแล้วมีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวนะคะ พบกันใหม่ในศุกร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต